เสนอให้มีการกำหนดให้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาติด้วย อันนี้ อันนี้ทำไมถึงถึงเสนอเรื่องนี้ครับ
คือในประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าไปศึกษาก็คือตั้งแต่ปี สองสี่แปดหนึ่ง คณะราษฎร
อืม
นายกรัฐมนตรีตอนนั้นคือพระยาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยเขามีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่
อืม
ยี่สิบสี่ มิถุนาเป็นวันชาติ แต่พอสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์รัฐประหารขึ้นมาเขาก็ออกคำสั่งใหม่เปลี่ยนวันชาติจากวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาไปเป็นวันเกิดของรัชกาลที่เก้าก็คือวันที่ ห้า ธันวาแล้วก็ใช้มาจนถึงปีที่แล้ว แล้วปรากฏว่าปีที่แล้วหลังจากรัชกาลที่เก้าสิ้นพระชนม์
อืม
วันชาติก็ถูกยกเลิกอย่างปีนี้ถ้าไปดูปฏิทินวันที่ห้าธันวาไม่ใช่วันหยุด ไม่ใช่วันอะไรทั้งวันพ่อวันชาติวันเฉลิมไม่ใช่วันอะไรเลยซึ่งเท่ากับปีนี้ประเทศไทยไม่มีวันชาติ
อืม
และในเมื่อวันชาติมันว่างลงผมก็เลยเห็นว่าไหนๆก็เมื่อก่อนมันก็เคยใช้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนาแล้วตอนนี้มันเป็นห้าธันวาแล้วว่างลงผมก็เลยทำแคมเปญใน change dot org บอกว่าก็ในเมื่อมันว่างลงแล้วเนี่ยก็กลับไปใช้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนาแบบเดิมเท่านั้นเองแล้วผมก็โดนหิ้วไปอีกอย่างวันนั้นแล้วทหารก็สอบสวนผมอีกถามว่าทำไมจะต้องเป็นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาผมก็บอกว่าวันที่ห้าธันวามันยกเลิกไปแล้วนี่ปีนี้ไม่มีแล้วเนี่ย
เออ ครับ
อ่ะแล้วบอกว่าก็ใช้วันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบ
อืม
ผมบอกว่าคุณการการที่เอ่อผมก็ยกประวัติศาสตร์มาเปรียบเทียบของแต่ละประเทศนะ
ครับ
อย่างประเทศที่มีกษัตริย์เนี่ยนะเขาจะแยกวันกษัตริย์กับวันชาติออกจากกัน
อืม
เพราะอะไรเขาไม่มารวมกันเป็นวันเดียวเพราะการรวมกันเป็นวันเดียวอย่างประเทศไทยเนี่ยห้าธันวาเป็นวันชาติวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วก็วันพ่อสามวันรวมอยู่ในวันเดียวถูกไหม
อืม
แล้วพอสามวันรวมอยู่ในวันเดียวปุ๊บถึงเวลาจัดงานคุณจะจัดเป็นอะไร ผมถามทหารเนี่ยเวลาจัดงานคุณจะจัดเป็นอะไร
อืม อืม
คุณก็ต้องจัดได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งก็คือวันเฉลิม พอจัดเป็นวันเฉลิมปุ๊บผลก็คือตามท้องถนนก็จะมีแต่ภาพของรัชกาลที่เก้าแล้วก็ราชวงศ์รวมทั้งทีวีเอ่ยกิจกรรมทุกอย่างก็จะมีภาพของราชวงศ์หมดกลายเป็นไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะของวันชาติเลยซึ่งไม่เหมือนอย่างอเมริกาเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในประเทศพวกนี้เขาก็จะรู้ว่าโอ้วันชาตินี่ยิ่งใหญ่เลยเขามีเดินพาเหรดเลยมีประดับประดาธงชาติมีจัดของเราไม่มีอะไรเลยมีแต่จัดเป็นลักษณะเออเฉลิมพระเกียรติอย่างเดียวแล้วผมถามว่าอ่ะแล้วตรงไหนที่มันบ่งบอกว่าวันที่ห้าธันวาคือวันชาติมีแต่บ่งบอกว่าวันที่ห้าธันวาเป็นวันเฉลิมเท่ากับเราถูกวัน
อืม
วันชาติของเราอะถูกวันเฉลิมกลืนไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยถึงแม้ว่าปฏิทินจะเขียนว่าวันที่ห้าธันวาเป็นวันชาติแต่เวลาจัดงานคือจัดเป็นวันเฉลิมอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าวันที่ห้าธันวาเป็นวันชาติเลยเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นอย่างนี้ผมก็เห็นว่ามันควรจะแยกอย่างวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบ
อืม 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 ครับ
ส่วน ยี่สิบสี่ มิถุนาก็เป็นวันชาติเพราะเพราะการแยกสองวันนี้ออกจากกันมันทำให้การจัดกิจกรรมมันชัดเจนว่าจะอะไร
อืม
ยี่สิบสี่ มิถุนาเป็นวันชาติก็จัดแบบวันชาติไปเอ่อยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันเฉลิมก็จัดแบบวันเฉลิมไปเพราะถ้าคุณเอามารวมกันปุ๊บคุณก็จัดได้แค่อย่างเดียวคือวันเฉลิมแล้ววันชาติหายไปเลยกลืนไปเลยหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
อืม ครับ อืมใช่ครับใช่
แบบอึ้งๆอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเออเขาก็ไม่เคยคิดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
อืมครับครับ ให้อุดมการณ์ของคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย มันก็มีความพยายามของชนชั้นนำอยู่นะฮะรวมทั้งจะปฏิเสธหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็มีข้อเท็จจริงบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับราชสำนักอยู่เหมือนกันว่ามีความพยายามที่จะล้มล้างอุดมการณ์ของคณะราษฎรเพราะงั้นโอกาสที่เขาจะใช้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาติคงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจะยากสำหรับเขาทีนี้ถ้าหากว่า มีการเสนอให้เป็น ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันชาติแล้วฮะอันนี้คุณเอกชัยคิดอย่างไรก็ก็อย่างที่อธิบายมาเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะก็สุดท้ายก็ไม่ชัดเจนอยู่ดีว่าเราจะเอาวันชาติหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ใช่เพราะว่าคุณเอาหลายๆวันมารวมเป็นวันเดียวคุณก็จัดได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น
อืมอืมครับ
แล้วมันก็วันอื่นๆก็ไม่มีคุณค่าเลยเลย
อืมครับ เป้าหมายของการที่จะให้มีวันชาติเนี่ยมันมันควรจะชัดเจนเพื่อที่จะให้มีความรู้สึกว่าความเป็นมาของประเทศไทยมันมันผ่านอะไรมาบ้างถูกไหมฮะในการที่จะกำหนดอืมไม่ใช่ไม่
ใช่ใช่เพราะไม่งั้นก็อย่างที่ผมบอกอ่ะพอตอนเขาจับผมถามว่าเขาถามว่าทำไมจะต้องมาเคลื่อนไหวเรื่องยี่สิบสี่มิถุนาผมอธิบายให้เขาฟังเขาฟังเขาบอกเขาไม่เคยเขาทำหน้างงๆอ่ะผมบอกว่าอ๋อเหรอยี่สิบสี่มิถุนามีประวัติศาสตร์งี้ด้วยเหรอเขาไม่เคยรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างต่างประเทศเนี่ยนะอย่าง
อืม อืม
เอ่ออังกฤษเนี่ยเขาก็จะแยกวันชาติกับวันเฉลิมออกจากกัน
ใช่ครับอืม
อ่าเวลาแยกพอไปพอจัดงานปุ๊บมันก็เออมันก็จะชัดเจนแล้วอันไหนวันชาติเป็นยังไงวันเฉลิมเป็นยังไงแต่เราพอรวมปุ๊บมันกลายเป็นด้อยคุณค่าไปปุ๊บแล้วตรงนี้เนี่ยมันคือข้อเสียละมันทำให้พอคนไทยไม่มีวันมันเหมือนถูกไม่มีวันชาติไปเลยอ่ะมันถูกกลืนไปเลยอ่ะแล้วคนไทยมันก็จะไม่สนใจอะไร
อืม ใช่ครับ อืม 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 ครับ
แม้แต่แค่ว่าวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาคือวันอะไรยังไม่รู้กันเลยจริงๆพวกทหารเนี่ยแบบฟังแล้วบอกเฮ้ยนี่เรียนกันยังไงวะเนี่ยแล้วผมไม่ไม่ใช่ว่าแค่ทหารหรอกผมเชื่อว่าถ้าไปคุยกับหลายๆคนส่วนใหญ่จะไม่รู้หรอกว่าวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนคือวันอะไรอ่ะ
อืม อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับครับ
เพราะเนี่ยมันเราถูกทำให้มันลืมไปเพราะเราไม่ยอมกำหนดให้วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเป็นวันอะไรเป็นวันสำคัญสักอย่างนี่เป็นเจตนาฝ่ายเอ่อที่ไม่ต้องการให้คนคิดถึงคณะราษฎร
แต่ อืม อืม อืมใช่ครับ
ปิด ไม่ให้คนรู้
อืมครับอย่างที่อย่างที่เราทราบทีนี้ความพยายามที่จะเสนอให้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาตินี่จะจะเป็นอย่างไรต่อเพราะว่าความ ต้องการของชนชั้นนำหรือว่าก็ก็ไม่ยอมแน่ๆที่จะใช้วันนี้ทีนี้คุณเอกชัยจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปการที่จะ ลงในเว็บไซต์ตอนนี้มีคนลงชื่อกันเยอะไหมฮะเพื่อที่จะรณรงค์ในในประเด็นนี้
สองร้อยกว่าคนสองร้อยกว่าคน
ก็ถือว่าไม่
แล้วส่งไปแล้วก็คือวันที่สี่กรกฎาคมที่ผมโดนหิ้วนั่นแหละ แล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งไปให้ทาง
อืม
คือวันนั้นผมจะไปยื่นที่สำนักนายกรัฐมนตรีแต่เขาหิ้วผมมาที่สำนักงานเขตบางกะปิ
ครับ
แล้วก็บอกไปว่าให้ยื่นที่นี่แล้วเดี๋ยวที่นี่จะไปยื่นที่นั่นแล้วผมบอกว่า
อืม อืม
ก็ไหนๆก็ต้องไปยื่นที่นั่นเหมือนกันแล้วทำไมไม่ให้ผมไปยื่นที่นั่นก็คือสำนักนายกรัฐมนตรีต้องมาผ่านคุณต้องมายื่นที่นี่แล้วคุณไปยื่นสำนักนายกรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งแล้วทำไมต้องผ่านให้มันเสียเวลาด้วย เขาก็บอกว่าเออไม่ไม่ยอมอ่ะเขายืนยันว่ายังไงผมต้องยื่นผ่านตรงนี้ตรงนี้มีศูนย์ดำรงธรรมอะไรอย่างเงี้ยบอกให้มายื่นตรงนี้ก็ก็ผมจะไปยื่นที่นู่นมันก็เรื่องของผมอะไรอย่างเงี้ยไงแต่สุดท้ายก็ยื้อกันไปยื้อกันมาเขาก็รับเรื่องไปละซึ่งผมก็ต้องคอยตามดูอีกว่าเรื่องไปถึงสำนักนายกหรือยังแล้วถ้าถึงสำนักนายกหรือยังแล้วเอ้ถึงสำนักนายกแล้วเนี่ยจะยังไงต่อก็คือตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามว่าเนี่ยเรื่องส่งไปแล้วหรือยังแล้วส่งไปแล้วแล้วเขาตอบผมกลับมาว่ายังไงแล้วถึงค่อยมาว่าอีกทีว่าจะเอายังไงต่อ
อืม อืม อืมครับ อืม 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 ครับครับต่อไปนะฮะว่ารับเรื่องไปแล้วจะไปที่ไหนต่อไปอย่างไรแต่ก็มีความสุ่มเสี่ยงอาจจะต้องถูก
อ่า อันนี้เขาเขารับไปแล้วแต่จะยังไงต่อเดี๋ยวผมจะตามอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ แต่ก็มีความสุ่มเสี่ยงไหมฮะกับการที่อาจจะต้องถูกอะไรถูกควบคุมตัวและสุดท้ายอาจจะถูกจับกุมอีกแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ใจไว้แล้ว ทำใจไว้แล้วทุกครั้งที่ผมจะเคลื่อนไหวผมก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมาอีก
อืม
ไอ้ครั้งแรกนี่มันมา มันมาดักนะมันมาดักหน้าบ้านผมตอนหกโมงแต่ว่าผมออกตั้งแต่ตีห้าเลยไม่เจอผม
อืม ครับ
พอครั้งที่สามเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมมันมาดักผมตั้งแต่ตีสี่
อืม อืม
แล้วพอผมออกตีห้ามันก็เลยหิ้วผมเข้า สำนักงานเขตบางกะปิ
ครับ
อ่าก็คือผมทำใจไว้แล้วแหละว่ายังไงมัน
อืม
<coughs> ยังไงเขาต้องมาแน่นอนแต่ว่าผมก็ไม่กลัวอะไร
อืม อืมครับ
เพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิด
อ่าฮะครับ
เอาผมไปคุมไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ต้องปล่อยผมออกมา
อืม ครับอันนี้ก็ก็เสี่ยงที่อาจจะต้องถูกจับกุมด้วยข้อหาอื่นๆตามมาก็ได้เพราะว่าหากว่าเขาจะเอาจริงๆเนี่ย
ใช่หลายคนเขาจะกลัวว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยัดข้อหาอะไรเองหรือเปล่าอย่างนี้ซึ่งผมผมมองว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
ใช่ อืม อืม
เพราะว่าสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไปไอ้ครั้งที่สองก็คือวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาที่เรื่องที่ว่าหมุดเนี่ย เขาบอกพวกตำรวจเขาบอกเลยว่าหัวหน้าเขาโกรธมากแล้วเขาบอกว่ายังไงนะวันนี้ต้องตั้งข้อหาเลยผมให้ได้สักอย่างเพราะว่าจะเพราะเขาจะออกหมายค้นมาค้นบ้านผมให้ได้
อืม
ว่าผมเอาหมุดมาจากไหนเพราะผมบอกเขาว่ามีคนส่งให้ผมทางไปรษณีย์เขาบอกว่าแล้วใครเป็นคนส่งผมบอกผมจำไม่ได้เขาบอกว่ายังไงเขาจะต้องค้นบ้านให้เจอให้ได้ว่ามีหลักฐานอะไรร่องรอยว่าใครเป็นคนส่งให้ผม
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะขอหมายค้นเนี่ยมันต้องไปขอที่ศาลซึ่งการจะขอจากศาลมันต้องมีข้อหาเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่ายังไงวันนั้นเขาจะต้องตั้งข้อหาเลยผมให้ได้สักหนึ่งข้อเพื่อจะได้ขอหมายค้นในวันนั้น
ครับ อืม อืม
ปรากฏว่าจนแล้วจนรอดเขาก็ตั้งข้อหาเลยผมไม่ได้ก็ต้องปล่อย
ครับ ครับ
อืม
มันจะมีความสุ่มเสี่ยงกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกครั้งไหมครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการ
ไม่ มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับหนึ่งหนึ่งสองเลย
อืม ถ้าจะเรียกร้องให้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาติโดย โดยไม่ได้ให้วัน คล้ายวันประสูติของกษัตริย์เป็นวันชาติเนี่ยอันนี้จะดูเข้าข่ายหมิ่นอะไรไหมฮะ
เพราะว่าจริงๆนะคุณไปดูในประเทศอื่นนะทั้งทั้งโลกเนี่ยมีแค่ไทยกับโอมานเท่านั้นที่ให้วันเกิดของกษัตริย์เป็นวันชาติ
อืม
อังกฤษสวีเดนเดนเอ่อเนเธอร์แลนด์พวกเนี้ยผมไม่เขาแค่แยกวันวันเกิดของหรือว่าวันกษัตริย์เขาใช้คำว่าวันกษัตริย์ซึ่งแล้วแต่อาจจะเป็นวันเกิดหรือวันขึ้นครองราชย์แล้วแต่เขาจะกำหนดเขาก็จะแยกเป็นวันกษัตริย์แล้ววันชาติก็จะแยกเป็นวันชาติอีกวันหนึ่งแต่ของเรารวมกันเนี่ยมันไม่มีแค่ในโลกนี้มีแค่สองประเทศก็คือประเทศไทยกับโอมานสองประเทศนี้เท่านั้นที่ใช้รวมวันชาติกับวันเกิดกษัตริย์เป็นวันเดียวกัน
อืม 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 อืมครับ แต่ว่าก็ต้องมีความระวังอยู่เหมือนกันว่าจะทำอย่างไรถึงจะไม่โดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสองเพราะมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ อยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะประเด็นนี้
ใช่แต่ผมก็คือมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ว่าจะหนึ่งหนึ่งสองหรือกฎหมายอะไรก็ตามผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม อืม
แน่นอนไม่อย่างนั้นสามครั้งที่ผ่านมาผมก็คงจะต้องโดนข้อหาอะไรแล้ว
อืมครับครับนักโทษทางการเมืองเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้มีการอยู่ในห้องขังติดคุกไปในช่วง สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้บทเรียนอะไรจากตรงนั้นไหมฮะชีวิตที่ผ่านคุกผ่านตารางมาแล้วก็ยังคงเดินหน้าที่จะเคลื่อนไหวเรื่องนี้ต่อ
อย่างอันนี้เรื่องคดีผมเดี๋ยวผมต้องเล่าให้ฟังก่อนรายละเอียดคือตอนนั้นผมเอา
ประเด็นทางการเมือง อือฮึ
วี ซี ดี และ WikiLeaks ไปขายในม็อบแดงสยามก็คือของอาจารย์สุรชัยแต่ตอนนั้นอาจารย์สุรชัยโดนจับแล้วแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ
อืม
เอ่อคนที่สนับสนุนเขาจัดเป็นม็อบเล็กๆแล้วผมก็เอา วี ซี ดี แล้วก็ WikiLeaks ไปขายในตอนนั้นก็คือเดือนมีนาห้าสี่
ครับ อือฮึ
นะฮะแล้วพอผมโดนจับปุ๊บตำรวจเขาก็ถามว่าทำไมผมเอาของพวกนี้มาขายผมบอกว่าก็สื่อเนี่ยมันสื่อเนี่ยมันแยกมันเลือกข้างเหลืองแดงเนี่ยสื่อมันก็นำเสนอแต่ข่าวของฝ่ายเขาขณะที่ไอ้วิกิลีกกับเอกสารเอ๊ะกับเอ่อ
อืม อือฮึ
วี ซี ดี เนี่ยมันเป็นของต่างประเทศเขาเป็นกลางถ้าคุณฟังแล้วเขาก็ว่าทั้งสองฝ่ายหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นกลางผมก็เลยเอามาให้ขายในม็อบเพราะเห็นว่ามันเป็นกลางไม่ใช่ว่าสีใดสีหนึ่งซึ่งตำรวจเขาก็ไม่เชื่อเขามองว่าเนื้อหาในนั้นมัน
อืม
<coughs> เนื้อหาในนั้นมันหมิ่นเขาก็เลยเอาผมเข้าคุกแต่โชคดีมากที่ว่าผมเข้าไปอยู่ในนั้นแค่เก้าวันก็ได้ประกันตัวแม้แต่ทนายตกใจเลยว่าทำไมผมได้ประกันตัวทั้งๆที่มันไม่มีใครได้ประกันตัวเลยแม้แต่คนเดียวตอนนั้นอาจารย์สุรชัยเอ่ยอะไรเอ่ยไม่มีใครได้ประกันตัวพี่หนุ่มเลดนนท์เอ่ออากงเนี่ยตอนนั้นเข้ามาช่วงนั้นน่ะ ไม่มีใครได้ประกันตัวเลยแม้แต่คนเดียวมีผมได้ประกันตัวคนเดียว ก็งง ก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมได้ อาจจะเป็นความโชคดี อ่าแล้วพอได้ประกันตัวปุ๊บผมก็สู้คดี ในชั้นศาลซึ่งพอสู้คดีเนี่ยผมก็ เนื่องจากในเอกสารวิกิลีกเนี่ยมันเป็นคำสนทนาของเอ่อพลเอกเปรมเอ่อศิษเวศิลาแล้วก็
อืม
อานันต์ปัญญารชุน สนทนาแล้วเขาก็แปลมาเป็นภาษาไทยผมก็บอกว่าเขาบอกว่าเนื้อหาเนี่ยในนั้นอ่ะบางส่วนมันหมิ่นผมก็บอกว่าอ่ะ
ครับ
ผมไม่ใช่เป็นคนพูดซะหน่อย
อืม
ผมก็แค่เอาที่เขาแปลมาเผยแพร่แล้วคุณบอกว่าเนื้อหามันหมิ่นแต่ผมบอกว่ามันไม่หมิ่นเขาแค่วิจารณ์ธรรมดาเพราะฉะนั้นตอนนั้นผมก็เลยขอให้ศาลเนี่ยออกหมายเรียกสามคนนี้มาเป็นพยานฝ่ายผม
อืม
ให้เขาชี้แจงว่าสิ่งที่เขาพูดในวิกิลีกเนี่ยมันไม่หมิ่น ปรากฏว่าศาลไม่กล้าออก ซึ่งก็โอ้โห
อืม
กูจะว่ามึงไม่กล้าออกหมายเรียกสามคนนี้เขาบอกว่าสามคนนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะไม่ตอนแรกเขาบอกก่อนเขาบอกว่า คุณจะมาอ้างว่าตำรวจฟ้องคุณแล้วไม่ฟ้องสามคนนี้ไม่ได้ผมบอกว่าผมไม่ได้พูดเรื่องฟ้องหรือไม่ฟ้องผมพูดว่าเนื้อหาเหล่านี้มันไม่หมิ่นสามคนนี้พูดทำงานรับใช้กษัตริย์มาสามมาเป็นหลายสิบปีเขารู้ดีว่าอะไรพูดหมิ่นไม่หมิ่นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดเหล่านี้มันไม่หมิ่น
อืม
แต่ว่าผมไม่ใช่เป็นคนพูดเขาเป็นคนพูดเพราะฉะนั้นจะให้ผมอธิบายแทนเขาว่าความหมายที่เขาพูดมันหมายถึงอะไรเนี่ยผมอธิบายไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็ขอให้ศาลเนี่ยช่วยออกหมายเรียกสามคนนี้มาชี้แจงว่าสิ่งที่เขาพูดในวิกิลีกอ่ะมันหมิ่นหรือไม่หมิ่นยังไง
อืม ครับ
ศาลอึ้ง ศาลแบบเถียงไม่ออกเลยบอกว่า เขาบอกว่าสามคนนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
อืม
อ่ามันมันไม่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหมดก็ในเมื่อผมไม่ได้ฟ้องเขานะผมแค่ต้องการให้เขามาเป็นพยานว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่หมิ่นแค่นั้นเองคุณยังไม่กล้าออกหมายเรียกเลยยื้ออยู่นั่นอ่ะตอนแรกๆเขาก็บอกว่าต้องเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกแค่แค่ออกหมายเรียกซึ่งปกติตอนที่ผมคุยกับทนายเขาก็บอกเลยว่าปกตินะให้ไม่ให้ก็พูดไปเลยจบนี่การบอกว่าเลื่อนไปก่อนสองเดือนเลื่อนนู่นเลื่อนนี่เลื่อนตั้งหลายครั้งอ่ะขนาดรอสืบพยานเนี่ย
ใช่ครับ อืม
สืบพยานฝ่ายโจทก์เสร็จปุ๊บสองวัน พอถึงพยานฝ่ายจำเลยก็คือฝ่ายผมอ่ะผมยืนกรานว่ายังไงต้องเรียกสามคนนี้ศาลก็บอกว่าขอพิจารณาอีกเลื่อนไปอีกสี่เดือนซึ่งทนายเองยังบอกว่ายังไม่เคยเจอลักษณะอย่างนี้เลยคือสืบเขาก็สืบพยานนัดวันเสร็จเรียบร้อยแล้วสืบโจทก์เสร็จก็ต่อจำเลยนี่อะไรพอถึงพอถึงสืบจำเลยปุ๊บพอผมยืนการตรงจุดนี้ปุ๊บเขาบอกว่าให้เลื่อนไปอีกสี่เดือนเพื่อพิจารณาว่าจะออกหมายเรียกสามคนนี้ไหมผมบอกเขายังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย แต่สุดท้ายก็คือเขาก็ไม่ยอมออก อ่าเขาก็อ้างว่าเอาไว้สืบไปเอ่อไปก่อนนะอ่าแล้วค่อยมาพิจารณาอีกทีว่ายังไงแล้วสุดท้ายก็ไม่ยอมออก
ครับ
แล้วพอศาลตัดสินออกมาว่าตอนแรกชั้นต้นตัดมาจำคุกสามปีสี่เดือนก็คือห้าปีนั่นแหละแต่ว่าทำคำให้การเป็นประโยชน์ลดให้หนึ่งในสามเหลือสามปีสี่เดือน
อืม อืม ครับ
แล้วก็ปรับ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทจากการขาย วี ซี ดี ไม่มีใบอนุญาต
อืม
ก็คือ หนึ่งแสน บาทลดให้หนึ่งในสามเหลือ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท
อืม
นะฮะแล้วผมพอตอนนั้นน่ะคือช่วงเดือนมีนาของปี
อืม
ห้าหก
อืม
พอตัดสินเสร็จปุ๊บเขาก็พาผมเข้าคุกเลยและหลังเนี่ยผมขอประกันตัวหลายครั้งผมอ้างว่าศาลชั้นต้นผมได้ประกันตัวตลอดไม่เคยหลบหนีมารายงานตัวทุกครั้ง
อืม
เขาก็ไม่ยอมให้ผมประกันตัวอาจจะเป็นเพราะว่าผมนี่ไปเล่นถึงขั้นขอออกหมายเรียกสามคนนี้ก็เลยไม่ยอม
อืม ครับอืม
อ่า อ่าผมก็ไม่สนผมก็สู้ต่ออุทธรณ์
อืม
จนกระทั่งปีห้าเจ็ด เดือน พฤษภา
อืม
อุทธรณ์ตกยืนตามศาลชั้นต้นคือสามปีสี่เดือน
อืม
ผมก็ฎีกาต่อสู้อีกจนกระทั่งฎีกามาตกเอาเดือนตุลาปีห้าแปด ตอนนั้นอ่ะศาลฎีกาลดโทษจาก ห้า ห้าปีเหลือสี่ปีแล้วลดให้หนึ่งในสามเหลือสองปีแปดเดือนแล้วตอนนั้นผมอยู่มาแล้วสองปีหกเดือนกว่าเหลืออีกแค่ห้าอาทิตย์เท่านั้นเองก็จะออกก็เลยเอาวะไหนๆก็ไหนๆก็อยู่ให้มันครบไปเลยไหนๆก็อยู่มาสองปีครึ่งได้แล้วจะอยู่อีกสักเดือนกว่าๆแค่นี้มันจะเป็นอะไรก็อยู่ให้มันครบไปเลย
อืมครับแล้วก็ก็ปล่อยตัวออกมาแต่ว่าก็ยังออกมาเคลื่อนไหวต่อมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงกับการจะต้องถูกดำเนินคดีถูกจับกุมในข้อหาทางการเมืองอีกเหมือนกันอันนี้ ยืนยันในการเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อในลักษณะนี้เพื่ออะไรฮะ
คือเราติดคุกมาแล้วไงเรารู้แล้วล่ะว่าในคุกมันเป็นยังไงแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ติดคุกอีก
อืม อืม อ๋อ
ซึ่งการที่เหมือนกับว่ามันไม่ได้ความเป็นธรรมไงตั้งแต่ต้นละเราก็มีความรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องการแค่เผยแพร่ข้อมูลอีกด้านหนึ่งเขาก็ไม่ยอมรับฟังเขาอ้างว่าข้อมูลตรงนี้มันหมิ่นอ่ะหมิ่นก็หมิ่นก็สู้ในศาลไปสุดท้ายศาลก็ตัดสินมาว่าผมหมิ่นอ่ะหมิ่นก็หมิ่นอันนี้ผมเวลาเคลื่อนไหวใหม่ผมก็ต้องเคลื่อนไหวในอีกแบบรูปแบบหนึ่งละไม่ไม่ไม่ซ้ำรอยเดิม
อืม อืม ครับ
แต่ยังไงเคลื่อนไหวก็ต้องเคลื่อนไหวอยู่ดีเพราะว่าจะไม่เคลื่อนไหวมันไม่ได้ผมเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่ายังไงอ่ะ
เพราะ
เหมือนก่อนหน้านี้ผมก็เปรียบเทียบเขาก็ถามตำรวจเขาก็ถามผมว่าทำไมผมถึงมาสนใจเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองผมก็บอกว่าตอนเด็กๆนะ
อืม อืม
ผมเรียนหนังสือนะ ก็คือวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งหลายๆเรื่องผมอ่านอ่ะผมก็เด็กๆผมก็เป็นคนก็สงสัยนั่นแหละว่าเอ๊ะทำไมประวัติศาสตร์ทำไมมันบางเรื่องมันดูแล้วมันมันเหมือนเฟกเฟกอ่ะมันเหมือนแต่งแต่งตอนตอแหลตอแหลไงไม่รู้แบบดูหนังจีนอย่างเงี้ยเรื่องซูสีไทเฮาเอยบูเช็คเทียนเอยจินซีฮ่องเต้เอยเออเขาก็มีด้านดีด้านไม่ดีทำไมในประวัติศาสตร์ไทยกษัตริย์ไทยดีหมดเลยทุกพระองค์มีแค่ไม่ดีไม่กี่คนอย่างพระเจ้าเอกทัตอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละนิดๆหน่อยๆว่าแบบเออแล้วมันมันดูมัน perfect สวยเกินอ่ะ
อืม
พอตอนนั้นเรายังเด็กไงเราก็เหมือนกับแค่ได้แค่สงสัยและยุคนั้นมันมันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่เหมือนยุคนี้
อืม
มันไม่มีหนังสือในห้องสมุดตอนที่ผมเรียนเนี่ยโรงเรียนมันโรงเรียนเล็กๆมันไม่ได้มีหนังสือมากขนาดที่ให้อ่านได้มากรู้เราก็เลยสงสัยแค่ช่วงนั้นแหละแล้วพอโตขึ้นเราก็ลืมหมดอ่ะไม่ได้สนใจอะไร
อืม อืม ครับ
แต่พอมาปีสี่แปด สี่เก้าปุ๊บมันก็เริ่มมีเคลื่อนไหวการเมืองและเริ่มมีกลุ่มพันธมิตรต่อต้านทักษิณซึ่งตอนแรกๆนี่ผมไม่สนใจเลยนะเรื่องการเมืองไม่สนอ่ะผมก็ทำมาหากินของผมตามปกติไป
อืม
จนกระทั่งมาปีสี่เก้า รัฐบาลสรยุทธ์เขายกเลิกหวยบนดินเพราะว่าผมขายหวยบนดินไงยกเลิกปุ๊บแล้วก็ไม่มีชดเชยไม่มีอะไรเลยไม่มีมีแต่คำสัญญาลมๆแล้งๆว่าเออเดี๋ยวจะขายอีกงวดนั้นงวดนี้จะขายแล้วนะแล้วก็รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกไม่มีอะไรเลยคราวนี้เราก็เริ่มไม่พอใจละเราก็เริ่มเออ เพราะว่าพวกที่เวลาเขาชุมนุมประท้วงของพวกเอ่อหวยบนดินเนี่ยเขาจะไปชุมนุมที่กองสลากซึ่งมันอยู่ใกล้กับสนามหลวงแล้วตอนนั้นมันก็คือจะมีพวกกลุ่มคนวันเสาร์เขาจัดเราก็เลยเออว่าเสร็จพอเสร็จจากประท้วงกองสลากเราก็แวะไปตรงนู้นฟังเขาปราศัยต่อพอฟังไปฟังไปตอนแรกๆเราก็ฟัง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 แบบเหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะไม่ได้เชื่อซะทีเดียวเราก็ไปกับม็อบเสื้อเหลืองเราก็จะไปฟังพวกม็อบเสื้อเหลืองเหมือนกันว่ามันพูดว่ายังไง
อ๋อครับ
เราก็ฟัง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 เหมือนฟังดูเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเสร็จแล้วเราเดี๋ยวยุคยุคนี้มันมีอินเทอร์เน็ตแล้วไง เราก็เอาไอ้ข้อมูลพวกนั้นมาหาต่อในอินเทอร์เน็ตหาไปหามามันก็จะได้ข้อมูลอื่นๆมาเพิ่มเติม
อืม
เพิ่มไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็อ้าวเฮ้ยไอ้ที่เราสงสัยตอนเด็กๆเรื่องประวัติศาสตร์อะไรพวกเนี้ยมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วพอยิ่งอ่านยิ่งอ่านมันเริ่มเข้าใจเรื่อยๆแล้วว่าอ่าเฮ้ยนี่เราถูกหลอกมาตลอดนี่หว่า เราก็เลยเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเราเหมือนปลาที่อยู่ในตู้กระจกปลาที่เขาเพาะในฟาร์มใน
อืม
โรงโรงโรงเลี้ยงปลาทั้งหลายเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยมันอยู่แต่ในโรงในฟาร์มมันไม่มีวันรู้หรอกว่า
ครับ
มหาสมุทรคืออะไร
อืม
มันจะคิดว่าโลกทั้งใบก็คือตู้ปลาที่มันอยู่แค่นั้น
อืมครับ
แล้ววันหนึ่งเกิดมีปลาจากมหาสมุทรเข้ามาอยู่ปุ๊บมันปลาตัวเนี้ยมันก็เล่าว่าเนี่ยโลกนี้มันกว้างใหญ่มากมีมหาสมุทรสวยงามนู่นนี่นั่น ปลาในตู้ที่ปลาเลี้ยงทั้งหลายที่อยู่ในตู้มันตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าปลาว่ามหาสมุทรคืออะไรเพราะมันไม่เคยเห็น
อืม
แต่อย่างว่าบางส่วนใหญ่เขาก็อาจจะมองว่าไอ้นี่มันขี้โม้ไม่น่าเชื่อถือไม่สนใจแต่ผมเป็นคนขี้สงสัยอยู่แล้วผมก็อาจจะเริ่มเชื่อบ้างแล้วว่าเอ้ยมันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยไอ้มหาสมุทรที่มึงเล่ามาเนี่ยน่าสนใจนะเออ
อืม อืม
ไปไปมามาสักวันหนึ่งผมปรากฏว่า จับพลัดจับผลูรอดออกจาก บ่อเลี้ยงปลานี้ได้ไปเจอมหาสมุทรปุ๊บคราวนี้ผมก็รู้แล้วว่ามหาสมุทรคืออะไรและคราวนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมโดนเขาหลอกมาตลอดว่าโลกใบนี้มีแค่ตู้ปลาตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่ามหาสมุทรคืออะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมสถานการณ์ตรงนี้ก็คือเหมือนผมที่เหมือนปลาที่อยู่ในมหาสมุทรคือมันเลยจากก่อนหน้านี้ผมอยู่ในแต่ในตู้ปลามาตลอดผมไม่รู้ว่ามันโลกนี้คืออะไร
อืม อืม
พอผมหลุดเข้ามาอยู่ในมหาสมุทรปุ๊บแล้วผมรู้แล้วว่าโลกนี้คืออะไรผมก็ไม่เชื่อเรื่องพวกเดิมของเดิมๆอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือถึงแม้ว่าผมจะติดคุกเมื่อหลายปีก่อนผมออกมาผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมต้องการเผยแพร่ให้คนรู้ว่าเนี่ยเราอยู่ในตู้ปลาอยู่นะเราต้องหาทางออกมันออกมันให้ได้ไม่อย่างนั้นคุณก็อยู่ในตู้ปลาคุณก็จะไม่มีวันรู้ว่ามหาสมุทรคืออะไร
อืม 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 อืมครับเมื่อกี้คุณเอกชัยเปรียบเทียบว่ามีปลาตัวหนึ่งจากมหาสมุทร เอ่อหลงเข้ามาในในตู้ปลา ไอ้ปลาตัวนี้ถ้าจะเปรียบกับ
อือฮึ
กับประเทศไทยมันเปรียบถ้าจะเปรียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางการเมืองในประเทศไทยจะเปรียบกับอะไรฮะอินเทอร์เน็ตเหรอฮะ ใคร
เกี่ยวกับเรื่อง
อาจจะเป็นกลุ่มบุคคล
ใช่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะ
มันก็หลายบุคคลนะจะพูดว่าคนเดียวไม่คนเดียวมันก็ไม่ถูกก็อย่างที่ผมบอกผมก็ไปตามม็อบพอไปฟังปุ๊บผมก็เก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็มาหาข้อมูลเพิ่มในอินเทอร์เน็ต
อืม อ๋อ ครับ อืม
แล้วตรงเนี้ยก็คือเหมือนกับว่ามันมีหลายๆตัวแหละแล้วมาเก็บเล็กเก็บน้อยมาผสมแต่หลักๆแล้วก็คืออินเทอร์เน็ต
อืม อ๋อ ครับ อ่า ครับ เอ่อ คุณเอกชัยเองก็ได้มีโอกาสได้ฟังทั้ง คือได้ไปทั้งการชุมนุมของคนเสื้อเหลืองและคนเสื้อแดง แต่ทำไมสุดท้ายต้องมาอยู่ฝั่งแดงล่ะครับ
ก็อย่างที่ผมบอกพอผมไปอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตปุ๊บผมพอผมถึงจุดที่รู้แล้วว่าเราอยู่ในตู้ปลานะไม่ได้อยู่ในมหาสมุทรนะพอถึงจุดนั้นปุ๊บมันสัญชาตญาณของเราอะเหมือนอย่างที่ผมบอกตอนเด็กอะมันสงสัยว่าไอ้พวกนี้มันเรื่องจริงเรื่องโกหกอะไรแบบเนี้ยแต่พอเราถึงจุดที่เรารู้ว่าเราเราถูกเขาหลอกมาตลอดมันทำใจไม่ได้
อืม อืม อืม
ว่าจะเฮ้ยให้กูยังนั่งดักดานเหมือนเดิมว่าเออกูให้โดนหลอกไปเรื่อยๆมีความสุขไม่ใช่หัวผมมันจุดถึงหลุดออกมาแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะสีไหนก็ตามอ่ะผมก็มองว่าเมื่อผมถึงจุดเนี้ยผมก็ต้องเลือกฝ่ายเลือกแล้วว่าผมไม่เอาแล้วไม่เชื่อเรื่องเก่าแล้ว
อืม อืม
อืม
ครับ นั่นหมายถึงว่าฝั่ง ฝั่งคนเสื้อแดงจะเป็นฝั่งที่ถูกปล่อยออกมาสู่สมุทร
เขาสอดคล้องกับทางเรามากกว่า
อ่า คือ คือ คือปลา เหมือนกับเหมือนปลาที่เริ่มถูกปล่อยออกมาจากตู้ปลาเนี่ยมากกว่า สู่ท้องสมุทรมากกว่าคนเสื้อเหลืองอย่างนั้นแหละฮะ <chuckles>
อย่างเสื้อเหลืองเนี่ยเขาก็ผมว่าเขาส่วนใหญ่ก็ยังเป็นปลาที่อยู่ในตู้กระจกแล้วไม่ยอมรับว่ามีมหาสมุทรอยู่นะ ขณะที่คนเสื้อแดงมันก็จะมีทั้งกลุ่มที่รู้แล้วว่ามหาสมุทรคืออะไรก
อ๋อ เอัอ
บกลุ่มที่ยังลังเลไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจว่ามหาสมุทรมันมีจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่กลุ่มเสื้อเหลืองส่วนใหญ่เขายังเชื่อว่าโลกนี้ก็คือตู้ปลาแค่นั้น
เออ อ๋อ ครับ น่าสนใจมากครับ ครับ ทำอย่างไรต่อไปเมื่อมีการเลือกตั้งจะผลักดันเรียกร้องหรือเป็นข้อเสนอหนึ่งของประชาชนกลุ่มหนึ่งรวมทั้งคุณเอกชัยด้วยไหมฮะ ในการที่จะหาเสียงประชามติหรือเสียงส่วนใหญ่ของคนในเมืองไทยว่าถึงเวลาแล้วต้องกำหนดให้ 24 มิถุนายนเป็นวันชาติเนี่ย แล้วก็เสนอเรื่องนี้ต่อพรรคการเมืองต่อ การเลือกตั้งที่จะมีขึ้น
อันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือตอนนี้เรื่องไปอยู่กำลังส่งไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรีคือตอนนี้ผมกำลังรอคำตอบเขาก่อนว่าเขาตอบผมมาว่ายังไง
อืม อืม
และหลังจากนั้นค่อยมาว่าอีกทีว่าจะเอายังไงต่อซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไปยื่นให้กับพรรคการเมืองเอ่ยหรือว่าอาจจะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ค่อยมาดูอีกทีคือผมต้องดูคำตอบเขาก่อนว่าเขาตอบมาว่ายังไง
อืม อืม ครับ ครับ อ่า ก็ต้องขอบพระคุณมากนะฮะ คุณเอกชัย แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับความกล้าหาญในการออกมาต่อสู้แม้จะต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอีกครั้งหนึ่งก็ตาม
ครับผม
แล้วก็ขอบพระคุณคุณเอกชัยมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
คุณ